ลิศล็อกเป้าจะมาตามหาไอติมมังกร ร้านเขานะคะจะอยู่วัดมงคลสมาคมนะคะ อยู่กลางซอยแปลงนามเดินมาง่ายมาก อาม่าชอบสิงโตค่ะ ปีหน้านะคะ เป็นปีมังกรทอง สวัสดีค่ะ
วันนี้อาม่ามาทำอะไรครับ
วันนี้ลิศล็อกเป้าจะมาตามหาไอติมมังกร ไอติมสามมิติ เดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าจะอยู่ตรงไหน ลักษณะรูปลักษณ์ไอติมจะเป็นยังไง เขาฮิตกันมากเลยนะคะ ตามมาดูแล้วกันค่ะ อาม่าจะพาไปดู จะอร่อยแค่ไหน จะฟินแค่ไหนนะคะ อยู่นี่แล้วค่ะ เจอร้านแล้วค่ะ อยู่ตรงนี้เองนะคะ ร้านเขานะคะจะอยู่วัดมงคลสมาคมนะคะ อยู่กลางซอยแปลงนามเดินมาง่ายมาก มาถึงก็จะเจอเลยค่ะ ไอติมนะคะสามมิติมีสองรส ชาเขียวแล้วก็รสส้มทับทิมค่ะ มังกรเขียวเหนียวซับค่ะ รูปมังกรนะคะ แล้วก็ อีกรสหนึ่งนะคะเป็นรูปสิงโต ส้มทับทิมค่ะ ใครนะคะชอบแปลกๆ ใหม่ๆ มาลองได้เลยค่ะร้านนี้ ไอติมน่ารักมาก เฮงค่ะ ราคาก็แค่ แปดสิบเก้า บาท อาม่าจะลองทั้งสองแท่งเลย ในเมื่อแล้ว สีเขียว สีส้มทับทิม ลุยค่ะ เดี๋ยวลองนะคะ อาม่าชอบสิงโตค่ะจ๊ะเอ๋ อืม อร่อยมาก อืม อร่อยหอม ส้มรสทับทิม ปีหน้านะคะ เป็นปีมังกรทองนะคะ ชาเขียวนะคะ น่ารักมาก อืม อร่อยค่ะ หอมชาเขียวมาก
วันนี้มากับม่านะครับ เรามาตามหาไอติมสามมิติชื่อว่าไอป๊อปมีสองแบบนะครับ มีชาเขียวกับพีชทับทิม จะลองชิมดูนะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ดูดิ
รสไฟชาหนา หนามาก
อืม อร่อยนะ เข้มข้นด้วย ชื่นใจเลย ชาเขียวแบบเข้มข้นมากเลยอันเนี้ย เดินเหนื่อยๆแวะเข้ามาที่แปลงนามเนี่ยนะ แล้วมาซื้อไอติมกินนะ ต้องลองมากินดูนะครับนะเขียว เนี่ยน่ารัก รายละเอียดเห็นไหมสามมิติจริง
สิงโต
อืม
มาชอบ
เดี๋ยวลองกินที่อันนี้ดู อันนี้จะเป็นส้มทับทิมนี่ก็แปลก น่าจะออกเปรี้ยวๆ เอออันนี้อร่อย อันนี้ออกหวานหน่อยเปรี้ยวไม่เปรี้ยวมากอันนี้กลมกล่อมนะมีหวานเปรี้ยวแต่ถ้าชาเขียวเนี่ยจะออกแบบผมนิดนึงรสชาเขียวแต่อร่อยสำหรับคนที่ชอบชาเขียวนี่แนะนำรสชาเขียวเนี่ยเขาเรียกว่า Dragon Delight นะ
ใครผ่านไปผ่านมานะคะ ซอยแปลงนามนะคะ ไอติมชาเขียวสามมิติ เย็นชื่นใจมากๆเลยค่ะ และก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามช่อง Alice Lock Pao นะคะ ทริปต่อไปจะไปตรงไหนตามได้เลยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อร่อยจ้าเอ๋ พอทานไอติมหมดแล้วนะคะ ไม้ของเขานะคะยังมีคติให้เราด้วยนะ ของอาม่านะ จงเป็นนักสู้ อย่าเป็นนักเศร้าค่ะ และก็ชาเขียวมังกรดาวแห่งโชคกำลังยิ้มให้คุณก็ดีนะคะ ไอเดียเขาก็ดีมากเลย ถ้าใครมาก็ลองมากินดูกันได้เลย โอเคค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม Alice Lock Pao ด้วยนะคะ